ทั้งหมดเลย <laughs> เจดีย์วิหารโบสถ์ศาลา <laughs> จตุรมุข อยู่ในนี้ทั้งหมด และเราไม่ได้ทำไว้ดูเฉยๆมีวัตถุมงคลบรรจุสำหรับคนกราบไหว้บูชาระลึกถึง บุญคุณของพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์เราสร้างไว้อันนี้เป็นวัตถุศาสนาแต่ศาสนาตัวที่แท้จริงก็คือพุทโธพุทโธพุทโธซึ่งเป็นพระธรรม ตราบใดที่เรามีทุกข์ใจเอาพุทโธมากลบมาเกลื่อนพุทโธพุทโธพุทโธทุกข์จะหนีแตกกระเจิงหายไปหมดเลยลองดูได้เลย <laughs> แต่ส่วนมากคนเราเวลามีทุกข์ก็ไปนึกแต่เรื่องทุกข์นั่นแหละ หลวงปู่เจเนียนท่านว่าก็ไม่นั่นแหละก็ไปนึกแต่เรื่องทุกข์มันก็ทุกข์นั่นแหละ ใช่หรือไม่ใช่ <laughs> เราไม่ต้องไปนึกมัน นึกสิ่งที่จะนำสุขมาให้ดิพุทโธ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  โอ้โหแล้วได้บุญยิ่งใหญ่ซะด้วยนะ รักษาศีลกี่ครั้งก็สู้พุทโธไม่ได้ ให้ทานกี่ร้อยครั้งก็สู้รักษาศีลหนึ่งครั้งไม่ได้ ตั้งใจรักษาศีลเด็ดขาด100 ครั้งก็สู้พุทโธใจสงบแวบเดียวไม่ได้ ใจสงบแวบเดียวโดยสมาธิ100 ครั้งก็สู้พิจารณาเห็นอนิจจังทุกขังอนัตตาเบื่อหน่ายคลายจาง แล้วก็จิตของเราเริ่มซึมซับเข้าสู่หลักกฎเกณฑ์ของธรรมชาติ เดี๋ยวนี้พวกเราปฏิเสธไม่ได้นะพวกเราหลงธรรมชาติพวกเราหลงธรรมชาตินะ นี่ธรรมชาติกาย เวทนาสัญญาสังขารวิญญาณขันธ์ห้าเป็นธรรมชาติเราหลง หลงหรือไม่หลงถามตัวเองดูดิ หลงหรือไม่หลงกายเรากายเรากายของเรา หัวเข่าเราหัวเข่าเราปวดเหลือเกินปวดเหลือเกินเอวเราเอวเราปวดเหลือเกิน <laughs> มันก็ทุกข์นะสิ แต่พระพุทธเจ้าท่านเห็นสิ่งเหล่านี้เป็นของนอกทั้งหมดท่านจึงให้ศึกษาละเอียดเข้ามาที่จิต จนสละแม้อารมณ์ที่ละเอียดที่สุดที่จิต สลัดรูดทิ้งได้หมดเหลือแต่จิตที่สะอาดที่บริสุทธิ์หนึ่งเดียว นั่นน่ะคือพุทโธแท้คือพุทธะแท้ แม้แต่พระองค์ล่วงไปแล้วก็ตามแต่วิธีการที่จะทำจิตให้บริสุทธิ์เหล่านี้ยังก้องอยู่ เพราะฉะนั้นพวกเราพุทธังธัมมังสังฆังสรณังคัจฉามิก้องก้องที่ไหน ไม่ใช่ก้องที่หูก้องที่ใจ ก้องที่ใจของเราได้บุญที่ใจของเรา อย่าลืมนะใจหนึ่งเดียวนี่ท่องเที่ยวไม่รู้จักจบไม่รู้จักสิ้นนะ แล้วก็ยืนยาวที่สุด จะเอาอะไรมามีอายุยืนยาวเท่ากับจิตของเราไม่ได้ เรามาดูพระพุทธเจ้าท่านสร้างบารมี20 อสงไขยจิตหนึ่งเดียวสร้างบารมีมา ถ้าภพนั้นเกิดขึ้นมาแล้วแตกทำลาย ภพนั้นเกิดขึ้นมาแล้วแตกทำลายและบารมีท่านจะเต็มได้ยังไงเต็มไม่ได้ ถ้าไม่จิตยืนหนึ่งเดียวยืนตรง พอเราตายปั๊บอัตภาพร่างกายหมดอายุขัยในอัตภาพของความเป็นมนุษย์ ร่างกายก็แตกสลายไปเพราะมันประกอบไปด้วยดินน้ำลมไฟ แต่ใจไม่แตกสลายนะใจธาตุรู้ เหมือนอย่างเรานอนหลับฝันไปทั่วที่ทั่วแดนนั่นน่ะคือใจ ใจเป็นธาตุที่รู้ แสดงโลกนี้ปรากฏกับเราถ้าเราไม่มีใจ เราไม่ทำอะไรเราต้องเสาไม่รู้เรื่อง ไม่มีความหมายในตัวเอง ไม่มีความหมายเลย วัตถุทั้งหลายที่เรามาสร้างมาทำทั้งหลายทั้งปวงนี้มีคุณค่าเพราะใจ ใจเราให้ความหมายใจเรายึดเป็นที่พึ่งเป็นที่ระลึก เนี่ย โดยวัตถุเอง ที่เสกให้ขลังให้อะไรอะไรมาเกจิอาจารย์ท่าน บรรจุพลังจิตเข้าไป ขลังวิเศษศักดิ์สิทธิ์แต่รูปของพระพุทธรูปเนี่ย เป็นพระรูปที่ พุทธบริษัททำและเจาะจงต่อพระพุทธเจ้าท่านเรียกว่าอุเทสิกเจดีย์อุเทสิกเจดีย์ เจดีย์ที่ทำระบุเจาะจงต่อพระพุทธเจ้า หนึ่งองค์เท่ากับเจดีย์หนึ่งองค์ เราเอามาบรรจุที่นี่กี่ร้อยองค์เราทำเจดีย์ได้เป็นร้อยร้อยองค์เลย อุเทสิกเจดีย์สร้างเอาไว้ เนี่ย คุณแม่สมจิตเนี่ยนี่พาลูกพาหลานทำเนี่ยหนึ่งองค์สององค์สามองค์สี่องค์ทั้งองค์ยืนองค์นั่งมาหมด แล้วก็ร่วมสารพัดเนี่ยร่วมมาเรื่อยๆช่วยกันมาเรื่อยๆศรัทธาช่วยกันมาหลายหลายศรัทธามาช่วยกัน ตอนนี้ยังไม่จบข้างบนเมื่อเช้านี้ก็โทรไปบอกปรีชา ปรีชาเขารับช่วยองค์ใหญ่แต่เขาก็ช่วยมาโดยตลอดแล้ว เมื่อเช้าก็พูดกับเขาเรื่องที่จะบุผนังแล้วก็ทำพื้น ก็ช่วยมา หลายหลากช่วยกัน สิงคโปร์ก็มาทอดกฐินให้3 ปี มาทอดกฐินให้3 ปีก็ช่วยคนนั้นก็ช่วยมาคนนี้ก็ช่วยมาคนนี้ก็ช่วยมาก็ช่วยไปช่วยมาหลวงพ่อไม่มีอะไรหลวงพ่อมีแต่ปากมีแต่คำพูด บางครั้งก็ไม่มีขาดเขินแล้วก็เอาวัดใหญ่หนุนเข้ามาหนุนเข้ามา เพราะทั้งหมดนี้คือวัตถุของพุทธศาสนาทำเพื่อประโยชน์ของพุทธบริษัท อย่าลืมนะพระพุทธศาสนามันมีภัยนะ ภัยภายในใจของเราคือกิเลสตัณหาในหัวใจของเราพระพุทธศาสนาสามารถเอามาแก้ได้ แต่ภัยของพระพุทธศาสนาที่จะแตกทำลายไปจาก ประเทศไทยท่านจะเอาอะไรมาแก้ ถ้าพวกเราซึ่งเป็นชาวพุทธ ไม่รวมกันผนึกกำลัง ไม่ช่วยกันมาบูรณะไม่ช่วยกันซ่อมแซมฟื้นฟูทำให้เต็มตื้นขึ้นมา เป็นการปกป้องคุ้มครองดูแล เดี๋ยวนี้ลัทธิเดรัจฉีศาสนาอื่น เขาก็พยายามรุกจนเราแทบจะไม่มีที่ยืนแล้วเดี๋ยวนี้ ถ้าเราศึกษาละเอียดลึกเข้าไปแล้ว เราแทบจะหาที่ยืนยากแล้วเนี่ย พวกเราเนี่ยทั้งๆที่เราเป็นชนกลุ่มใหญ่ แต่เรา เป็นผู้มีน้ำใจดีชาวพุทธเราเป็นผู้มีน้ำใจดี เป็นศาสนาเดียวที่สามารถทำโลกนี้ให้เป็นสันติภาพได้ คำว่าสันติภาพคือภาวะแห่งความสงบ ดูที่ศาสนากับศาสนาเขาก็ยังเอากันนะ เขาทะเลาะเบาะแว้งกันฆ่าแกงกัน แต่ชาวพุทธเรามีแต่เมตตา เอามาเรียนประสานเข้าไป เป็นศาสนาเดียวที่ทำให้เกิดสันติภาพขึ้นมาได้ เพราะฉะนั้น คำสอน ขนบธรรมเนียมประเพณีการยึดถือประพฤติปฏิบัติต้องอาศัยพวกเรา ถ้าพวกเราไม่ให้ความสำคัญแล้วสักหน่อยหนึ่งของดีจะหลุดไม้หลุดมือเราไป หลุดมือเราไปแล้วสนุกสิ่งที่ดีที่สุดที่เลิศที่สุดหลุดจากไม้จากมือไปซึ่งน่าเสียดายมากแต่ละภพแต่ละชาติที่เราเกิดมาเหมือนอย่างเราเกิดมาอัตภาพนี้เรามาพบเรามาเห็นเนี่ย ก็ถือว่าเป็นบุญของเรา บางคนเขาไปเกิดผิดที่ ไปเกิดมาเขาปรภาทำยังไงเขาก็ทำนั้น มาเกิดในที่บางทีไปเกิดในที่ที่ไม่มีศาสนาถือด้วยซ้ำไป ถ้าไม่มีศาสนาถือไม่มีคำบอกคำสอนของพระพุทธเจ้า ใจของเรามันผลิตทุกข์ทุกระยะทุกเวลาทุกสมุทัยสมุทัยผลิตทุกสมุทัยผลิตทุกสมุทัยผลิตทุก มรรคที่จะมาแก้สมุทัยเพื่อจะให้มันเป็นนิโรธมันไม่มี เนี่ยทุกสมุทัยนิโรธมรรค เราพูดถึงเหตุผลเมื่อกี้ ยอดของเหตุของผล 100% ก็คืออริยสัจสี่ ทุกสมุทัยนิโรธมรรค ทุกเป็นตัวผลสมุทัยเป็นตัวเหตุ นิโรธเป็นตัวผลมรรคเป็นตัวเหตุ มรรคมา ทรงระดับสมุทัยได้เป็นนิโรธ นิโรธเป็นตัวผลเหตุผลเหตุผลเหตุผล 100% คือหลักอริยสัจสี่ ไปตรองดูได้เลย ทุกข์ ด้วยเหตุที่เรามีสมุทัยปรุงแต่งตัณหากามตัณหาภวตัณหาวิภวตัณหาอยู่ร่ำไป ภพชาติของเราไม่สิ้นสุดการที่เราไปโผล่ในภพนั้นในภพนี้คือกองทุกข์ไปโผล่กองทุกข์ไปโผล่ก้อนทุกข์กองทุกข์ก้อนทุกข์ไปโผล่ เรามาคิดดูอัตภาพร่างกายของเราเนี่ยทุกข์ไหมหรือไม่ถูกหรืออยู่ไปแบบเพลินๆไปวันๆเจ็บไข้ได้ป่วยเราอาจจะรู้จักแต่ว่าทุกข์เพราะเจ็บไข้ได้ป่วย แต่ความไม่คงทนอยู่ในหน้าที่เท่าเดิมของมันนั่นคือสภาพของความเป็นทุกข์ที่เราทุกขัง ทนอยู่ในสภาพเดิมไม่ได้เป็นทุกขัง เปลี่ยนไปเป็นอนิจจังอันนี้เป็นกฎเกณฑ์ของธรรมชาติ แล้วเป็นกฎเกณฑ์ของเหตุของผล สิ่งเหล่านี้มันพันกันไปหมด ทุกสิ่งที่เป็นวัตถุสิ่งของทุกสิ่งทุกอย่างไม่มีอะไรอยู่เท่าเดิม ไม่เที่ยงแท้แน่นอนมั่นคง แม้อัตภาพร่างกายของเราเนี่ยมองเห็นได้ง่ายแต่สิ่งเหล่านี้มันแตกสลายยากเรามองเห็นยากนี่เอ๊ะมันเห็นไปไหนมันอยู่เท่าเดิมอยู่เหมือนเดิม แต่ใจของเรามันเปลี่ยนง่ายใจกายของเรามันเปลี่ยนเร็วไม่มีอะไรอยู่เท่าเดิมสักอย่าง เพราะฉะนั้นแม้แต่สิ่งที่ดีใจสิ่งที่เราชอบใจก็เปลี่ยนไปสิ่งที่เราไม่ชอบใจก็เปลี่ยนไป เนี่ย ถ้าให้เราพิจารณาเห็นสิ่งเหล่านี้เพื่อเห็นโทษเห็นภัย ในการที่เราจะต้องมาวนเวียนในวัฏสงสาร การพูดธรรมะให้พวกเราทั้งหลายพอจะยังจิตเข้าถึงกระแสธรรมะของพระพุทธเจ้า ว่าความเป็นมาความเป็นไปทำไงชาวพุทธเราควรจะยืนอยู่ตรงไหน บางคนก็ตั้งหลักได้มาแล้วก็พัฒนาให้ยิ่งยิ่งขึ้นไป บางคนยังหาที่ร่อนลงไม่มี <laughs> ก็ฟังแล้วเอาไปถือตามประพฤติตามปฏิบัติตามอย่างน้อย วันนี้เรามาบรรจุพระก็เป็นบุญญกิริยาเกิดบุญเกิดกุศลเกิดคุณงามความดีท่านอยู่ที่บ้านอยู่ตรงไหนที่ไหนก็ตามท่านระลึกถึงวันนี้ เราได้ไปประกอบภารกิจ กิจกรรม บรรจุพระพุทธเจ้าบรรจุพระพุทธรูปบรรจุพระธาตุพระบรมสารีริกธาตุ เอาไว้ให้เป็นที่ให้เป็นอนุสรณ์สำหรับกราบไหว้บูชา ระลึกถึงทีไรเมื่อไรเราก็กราบมาไหว้ ไม่มากราบไม่มาไหว้ระลึกถึงทีไรเราก็ได้บุญระลึกถึงทีไรเราก็ได้บุญเพราะเรามีสรณะที่สูงสุดคือพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ซึ่งเป็นเรื่องสำคัญที่ใหญ่ที่สุดนะ เพราะฉะนั้นต่อไปนี้จะพาทำพิธีแล้วจะขอเข้ามาเสร็จแล้ว เราก็บรรจุไม่มีพิธีตีตองอะไรแล้ว แต่การที่จะถือไปบรรจุร่วมบรรจุนี้ห้ามบินนะ ห้ามบินนะไปบรรจุก็บรรจุนะ <laughs> มันเคยมีบางแห่งมันบิน คำว่าบินก็คือเล็ดลอดติดไม้ติดมือ <laughs> อันตรายมาก เนี่ยหลวงพ่อพาทำนี่หลวงพ่อพยายามระวังที่สุดอย่าบินแม้เม็ดหินเม็ดทรายห้ามเด็ดขาด ในขณะที่ทำอยู่นี่มีคนชอบขอไม่ให้ไม่ได้ ผิดนโยบาย เรื่องนี้เราต้องถือ เราถือเด็ดขาดเพราะฉะนั้นพวกเราเอามาร่วมบรรจุพวกเราระลึกถึงตรงนี้ด้วย ใครมีเจตนาไม่ดีก็จะเป็นเหตุให้เสียหาย เพราะเขาปรารถนาดีมาแล้วมาร่วมบรรจุเราเอาขึ้นบรรจุสมความประสงค์ทั้งเราทั้งเขา เกิดบุญเกิดกุศลด้วยกันทุกคน ต่อไป จะพา คารวะ พระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์